ค่ะ สองเครื่องนี้เป็นของน้องวันเพ็ญนะคะ เดี๋ยวพี่จะเช็คเป็นทีละเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวเครื่องค่ะ ในกล่องก็จะมีหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็จะมีแบตค่ะ สายชาร์จค่ะ หัวชาร์จนะคะ แล้วก็หูฟังค่ะ สายชาร์จนี้สามารถใช้เป็นสาย Data ด้วยได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับคอมได้ เดี๋ยวมา test ตัวเครื่องกันนะคะ เวลาเปิดเครื่องนะคะ เปิดฝาหลังนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็สไลด์ลงนะคะ เปิดออกมา เขี้ยวงูอยู่ครบนะคะ อ่า เวลาใส่ซิมให้ใส่ซิมหนึ่งกับซิมสองได้ตรงนี้นะคะ แล้วเมมใส่ตรงนี้นะคะ แบตเตอรี่ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ เวลาใส่ก็เหมือนกันค่ะ ให้ตรงล็อกก่อนค่ะ แล้วก็ดันขึ้น ตอนเปิดสไลด์ลง ตอนปิดดันขึ้นนะคะ ดูสภาพรอบนอกนะคะ ด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอย อันนี้พี่แก้วเช็คให้ละ เรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่มีร่องรอย ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ติดอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยอะไรค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ กันหน้าจอให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเปิดเครื่องกันค่ะค่ะ สไลด์ไปค่ะ ดูนะคะ สไลด์ไปค่ะ อันนี้เป็นหน้า home ของมันนะคะ แต่ละหน้า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว อ่า พี่ test ซิมให้แล้ว โทรเข้าโทรออกได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ลองกดปุ่มให้ดูนะคะ ใช้ได้ทุกอันค่ะ มันจะขึ้นว่าไม่มีซิมนะคะ คือตอนนี้พี่ถอดซิมออกละ เรียบร้อยค่ะเครื่องนี้ เดี๋ยวรออีกเครื่องนึงนะคะ อีกเครื่องนึงก็จะในชุดก็จะมีเครื่องค่ะ ในกล่องก็จะมีซองใส่ให้นะคะ ซองเคสมันนะคะ แล้วก็มีแบตค่ะ มีสาย Data ค่ะ มีหัวชาร์จค่ะ แล้วก็มีหูฟังค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามา test เครื่องกันค่ะ เครื่องนี้นะคะ เวลาเปิดค่ะ มันจะมีจุดของมันอยู่ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงหัวเครื่องนะคะ ให้แกะตามแกะตรงนี้ขึ้น แล้วก็ตามนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ แกะได้แล้ว เขี้ยวงูอยู่ครบนะคะ ทุกจุดค่ะ แล้วก็ตรงตำแหน่งซิมนะคะ ใส่ได้ซิมหนึ่งซิมสองนะคะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งใส่เมมนะคะ ใส่เมมเข้าไปตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ เวลาปิดก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ตรงล็อกก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบติดสนิทนะคะ แน่นนะคะ ทุกด้านนะคะ ด้านหน้านี้จะติดฟิล์มกันรอยไว้ให้อยู่นะคะ ถ้าใช้เราก็ต้องแกะออกนะคะ ปุ่มเปิดปิดเสียงข้างๆค่ะ ลดเพิ่มเสียง ตัวนี้เปิดเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่องด้านข้างนี้ มีเสียงนะคะ โทรศัพท์ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูไล่ไปได้นะคะ อันนี้เป็นปุ่มกด Home หน้า Home ก็จะขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ก็ให้เราเข้าตั้งค่าค่ะ กด Wireless ค่ะ เปิดค่ะ ตอนนี้ก็กำลังค้นหาว่ามี Wi-Fi ตรงไหนบ้างนะคะ ค่ะ เวลาเข้าขึ้น Wi-Fi เรียบร้อยนะคะ เวลาเข้าเขาก็จะให้ใส่รหัสเหมือนใช้คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อันนี้ผ่านนะคะ กดกลับก็กดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เทสปุ่มกดให้นะคะ ว่ากดโอเคนะคะ นี่นะคะ ตัวเลขได้ทุกตัวนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ ตอนนี้พี่ถอดซิมออกแล้ว สามารถใช้ได้ปกติค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ